อ่ะ โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัด มึงตั้งใจฟังนะกะจะนิ่งมึงต้องกลิ้งมาก่อน ได้เวลาซิ่งมึงต้องวิ่งมาบอกแต่เวลาวิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาก่อน ถ้ามึงยังไม่สิ้นมึงก็ต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือธาตุทองสาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหน ถ้ากูคนเดียวก็กูไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่อ่ะเพื่อนเพื่อนและกูรถแรงสาดแม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ค่ะอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี้ก็ปากแดงจัดโปงสั้นกันจัดโปงสั้นกันจัดสวยจังนะอีชาติ <coughs> วินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้ก็เหมือนอยู่บนดาวไม่ใช่ดินเออ พวกไม่ได้เป็นสาวพวกกู make it loud ให้มึงได้ยินเออและนี่คือเสียงจากเด็กวันเสียงที่บอกตัวตนที่เด่นชัด เย้ยสายพวกกูไม่ได้ค่อยจะเก่งนักว่ะเออสกอยเก่งกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work เออไอแม่ต้องเป็นคนดีอยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอโซเฮิร์ตโซเฮิร์ตวันวันไม่เรียนแต่ภาษาตืดแต่งหน้าแต่งตาหลังมืออ่ะสายตืดตืดเลยไม่ต้องยื้อเอาให้คึกเอาให้คืนไว้นี้ใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมเป็นตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้วอ้าวชนส้มโอส้มโอจะเอายังไง น้องฟ้ายังไงก็ได้ ส่วนน้องชมพู่อู้หูอยากได้อยากได้อยากได้ อยากได้บ้าๆอยากได้อยากได้ปากแดงแบบนี้อยากได้ มือขาวยิ่งอยากยิ่งได้น้องซันยิ่งชอบแบบนี้อยากได้ ใช่แหละถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูเราจะเป็นใครแทน This is a sound from Thailand ถ้ามึงไม่ฟังฟังไอ้ดีไอ้เย็นแม่ ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็ดแน่ได้มาพูดบาบายเดี๋ยวแค่แย่เดี๋ยวบนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่บนเลือดแก่เดี๋ยวถ้ายังไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็นแม่นี่ และกูร้อนแรงสาดไม่สิ้นการจัดแต่ผมไม่ขับนะมามีไม่ให้ขับอ่ะอ่ะแล้วเพื่อนสาวผมนี้ก็ปากแดงจัดโปรสั้นกันจัดนุ่นยำยำยำช่วยกันนะอีสาด พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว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  หายใจไม่ทัน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <coughs> ทำไมพอกูร้องธาตุทองซาวด์แล้วคนดูมันเพิ่มขึ้น200 คนวะ มึงมาฟังธาตุทองซาวด์กันเหรอ ฮะ มาฟังธาตุทองซาวด์กันเหรอคะ?